การดูแลตัวเองแบบ Positive Aging ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหน้าเด็กลงเหมือนเด็กอายุ 20 แต่มันคือการที่คุณยอมรับความงามของตัวคุณเองในทุกช่วงอายุ และดูดีในแบบที่คุณเป็นต่างหากค่ะ จริงๆแล้วนะคะคำนี้ต่างประเทศคือใช้กันมานานมากแล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนาะแต่ในไทยนะคะเพิ่งเริ่มพูดถึงกันมากในวงการสุขภาพและความงามค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเป็นเทรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นแบบนักธุรกิจหรือคนดังต่างๆนะคะ เริ่มเข้ามาดูแลตัวเองแบบ Positive Aging กันแล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ Positive Aging ก็คือการที่คุณเริ่มยอมรับในตัวเองว่าใบหน้าหรือโครงหน้าที่เปลี่ยนไปตามธรรมชาติเนี่ยมันเป็นไปตามวัยของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานผิวสุขภาพหรือความมั่นใจลึกๆข้างในนะคะ อย่างเช่นนะคะ คนวัยทำงานเวลาแบบเราต้องเข้าสังคมหรือเข้าที่ประชุมเนาะเราแค่อยากผิวสดใสขึ้นอย่างมั่นใจแค่นั้นเอง หรือคนวัยเกษียณแค่อยากถ่ายรูปกับหลานหรือกับเพื่อนเนาะแล้วตัวเองยังดูมั่นใจอยู่ แค่นี้แหละค่ะ เขาเรียกว่า positive aging สุดท้ายแล้วนะคะ การที่คุณจะดูดีขึ้นและมั่นใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อายุเลยค่ะ แต่มันอยู่ที่ความมั่นใจในแบบที่คุณเป็นต่างหากค่ะ ถ้าใครฟังแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่านี่แหละตัวฉันเลย อยากดูดีขึ้นแต่ไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงจนต้องมีคนทักนะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ เดี๋ยวหมอจะมาแชร์ trick and tip นะคะ ที่จะทำให้เราดูดีขึ้นอย่างสมวัย แล้วก็มั่นใจในการเข้าสังคมค่ะ